ล็อกอิน 6 วันแลกไอเทม เท่าช้างนะผมก็เป็นโทเค็นดวงอาทิตย์นะครับ ก็ไปลงเล่น 15 นาทีลงเล่น 30 นาทีโอเคนะครับผมวันนี้มาพบกับผมฉลาม X2 อีกแล้วนะผม วันก็จะพาไปดูกิจกรรมใหม่นะมาก่อนที่จะไปดูก็ลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยครับผมมานะครับไปตรงที่ล็อกอินนะครับผม 2021 สงกรานต์นะผมเป็นล็อกอินรับเป็นดวงอาทิตย์นะผม แล้วก็ลงเล่น 2021 นะครับผมฟรี 7 วันล็อกอิน 6 วันแลกไอเทม เท่าช้างนะผมก็เป็นโทเค็นดวงอาทิตย์นะครับ ก็ไปลงเล่น 15 นาทีลงเล่น 30 นาทีตามที่เขากำหนดนะครับผมแล้วก็ลงเล่น 60 วินาทีแล้วก็ลงเล่น 120 นาทีแล้วก็ลงเล่น 180 นาทีนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับ ลงเล่นไป ให้มันได้โทเค็นดวงอาทิตย์ทุกวันก็จะดีเราก็จะได้นำไปแลกโทเค็นได้ทุกโทเค็นเลยนะครับผมแต่หน้ากิจกรรมแรกมันยังไม่มานะผมเพราะว่าเขาน่าจะรอให้เราไป เล่นเอาโทเค็นดวงอาทิตย์ก่อนนะครับผมเพื่อนำมาแลกนะผม นี่ครับผมสำหรับของรางวัล เป็นรางวัลของรางวัลยอดคนดูนะครับ
โอ้เปิดไฟแหน่ตาสิเสีย เปิดไฟแหน่ตาสิเสีย
เป็นกระเป๋า เป็น กระเป๋านะครับผมไม่ได้หลุดไว้เป็นคำสาปแมงมุม พิษร้ายจะกลืน กินคุณนะครับผม แล้วก็เป็นอันนี้นะครับผมเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับผม เป็นไม้กวาดแม่มดเป็น สเก็ตบอร์ดไม้กวาดแม่มดนะครับผม ผมก็จะรับไปเลยนะ รับไปเลยนะผม นี่ครับผมเราก็จะได้มานะผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม